การประกาศการผลการแข่งขันนะคะ การทำอาหารพื้นบ้าน แล้วก็การจัดสำรับอาหารค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ผลการตัดสินอยู่ในมือของเราแล้ว
เรียบร้อยนะครับ
แล้วก็เตรียมเงินรางวัลมารอมอบให้กับผู้ที่คว้ารางวัลชนะเลิศในรายการนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ โดยมีรางวัลทั้งหมดรวมมูลค่ากว่า ห้าพัน บาท ซึ่งประกอบไปด้วยรางวัลชมเชยมูลค่า ห้าร้อย บาทค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองมูลค่า หนึ่งพัน บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท และรางวัลชนะเลิศมูลค่า สองพัน บาทนั่นเองค่ะ
นะครับและเราจะเริ่มกันที่รางวัลชมเชยนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ในลำดับนี้นะครับขอเรียนเชิญคุณชนาสินชาววันนะครับที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสมานะครับเป็นผู้มอบรางวัลนะครับขอเสียงปรบมือท่านต้อนรับท่านด้วยนะครับ
เชิญค่ะ
เอาละครับเราจะมาเริ่มต้นนะครับที่รางวัลชมเชยจริงๆทุกท่านมีฝีไม้ลายมือในการประกอบอาหารเป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็วันนี้รางวัลชมเชยของเรารับเงินรางวัลห้าร้อยบาทได้แก่
ใช่แล้วค่ะ ทีม แสดงความยินดีกับทีมพี่รุธค่ะ
เย
พี่รุธ
้โอ้โหขวัญใจเราชายหนุ่มเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ
เชิญค่ะ หนึ่งเดียวคว้ารางวัลชมเชย ซึ่งนะคะเราก็ได้เห็นบรรยากาศนะคะเชิญได้เลยนะคะ
ปรบมือต้อนรับหนุ่มหล่อของเรานะครับพี่รุจสุดหล่อ
พี่รุธค่ะ ตรงกลางได้เลยค่ะพี่รุธค่ะรับมอบได้เลยนะคะ
นี่ จาก หมู่สี่นะฮะพี่รุจบอกอยู่หมู่สี่
หมู่สี่
ตำบลเสมาของเราเจ้าบ้านเจ้าบ้าน
ภรรภรรยาชื่อพี่พรเพน
<laughs>
<laughs> สัมภาษณ์มาแล้ว ยินดีด้วยค่ะท่านคณะกรรมการบอกหวานเจี๊ยบ <laughs> ก็คือหน้าหวานพี่รุธหน้าหวาน ยินดีด้วยค่ะ รับเงินรางวัลมูลค่าห้าร้อยบาทเป็นรางวัลพิเศษค่ะขอบคุณค่ะยินดีด้วยนะคะ
ขอบพระคุณด้วยนะครับ
ขอขอบพระคุณนะคะ
เดี๋ยวยังอยู่ด้านบนเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพรวมด้วยกันนะฮะเดี๋ยวเราจะต่อเนื่องนะครับกับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับคุณจิตจาที่หนองสังครับท่านเป็นรองประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอสูงเนินนะครับเป็นผู้ขึ้นมามอบรางวัลด้วยนะครับ
ทุกท่านขาผู้ที่ได้คว้ารางวัลนี้จะเป็นใครช่วยกันเชียร์เสียงดังๆได้เลยนะคะ และผู้ที่ได้คว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง ได้แก่ ทีม ทีมน้องเหมยค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะพี่เหมย รับเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งพัน บาทค่ะ
เอาละครับตอนนี้เราเหลือสองทีมนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
และเราจะประกาศทีมชนะเลิศเลยนะครับอีกทีมที่ไม่ได้ประกาศนะครับก็จะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งไปนะครับ
ยินดีด้วยนะคะ บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานนะคะ แสดงความยินดีด้วยค่ะ
ขอบพระคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับ
รบกวนยืน ค่ะ
ลำดับต่อไปขออนุญาตมอบเป็นรางวัลชนะเลิศก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
และผู้ที่จะมามอบรางวัลชนะเลิศของเรานะครับเรียนเชิญคุณแสงเพชรลำไทยสงฆ์นะครับท่านเป็นวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมาขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับ
เรียนเชิญท่านค่ะ
และตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเราเหลือแค่สองทีมเท่านั้นนะครับก็คือทีมติ๋มแต๋วและทีมสามสาวแซ่บหนึ่งในสองทีมนี้จะเป็นผู้คว้ารางวัลชนะเลิศกับการประกวดแข่งขันทำอาหารพื้นบ้านและจัดสำรับอาหารครับ
เอาละค่ะ โอ้โหตัวตึงต่างอำเภอนะคะใครจะได้คว้ารางวัลในครั้งนี้ไปค่ะ ปุ้ยจะขออนุญาตประกาศรางวัลชนะเลิศกันเลยแล้วกันนะคะและผู้ที่ได้คว้ารางวัลชนะเลิศค่ะ ได้แก่ทีม
ทีมอะไรดีฮะ ต่างตำบลกับตำบลเจ้าภาพ
ทีม แสดงความยินดีกับทีมสามสาวแซ่บค่ะ ยินดีด้วยค่ะเชิญด้านบนได้เลย
รักษาแชมป์ไว้ได้ต่อเนื่องอีกหนึ่งปีนะฮะสาวๆจากบุ่งขี้เหล็กนะฮะ
สุดยอดจริงๆ ใช่ค่ะสามสาวแซ่บนะคะ โอ้โห
ที่บ้านที่บ้านไม่ได้ประกอบอาชีพเปิดร้านอาหารนะฮะแต่ว่าทำสวนส้มโอแล้วก็มีเวดดิ้งด้วย
รสมือไม่ธรรมดา ใช่ค่ะ มาจาก มาจากใจล้วนๆเลยค่ะนะคะนั่นหมายความว่าผู้ที่คว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งก็จะเป็นของทีมติ๋มแต๋วนะคะ
นี่ปรบมือกับทีมติ๋มแต๋วด้วยเช่นเดียวกัน
เย้
เก่งมากนะครับแม่ติ๋มกับแม่แต๋วของเรารอสักครู่หนึ่งนะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่คือผู้ชนะเลิศของเราครับ เมนูพื้นบ้านวันนี้มีแกงไก่
แกงไก่คั่วไก่
คั่วไก่บ้านแล้วก็เป็นตำเมี่ยงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะตำเมี่ยงตะไคร้อร่อยมาก
อร่อยมากๆเลยนะฮะ
อ่า
ขอบพระคุณด้วยนะครับรางวัลต่อไปเราจะมอบรางวัลนะครับเรียนเชิญนะครับคุณรักชาติกิริวัฒนศักดิ์นะครับท่านสอบจอำเภอสูงเนินขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะครับ
สุดยอดค่ะ เชิญท่านนะคะ
แล้วก็ท่านจะมอบให้กับทีม ติ๋มแต๋วรองรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับขอเสียงปรบมือให้ด้ว
เย
ย รับเงินรางวัลมูล้ค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ
พี่ติ๋มกับพี่แต๋วนะคะ ถึงแม้ผ้ากันเปื้อนจะคนละสี แต่ก็สมัครสมานสามัคคีกันเป็นอย่างดีนะคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะขออนุญาตนะคะ ถ่าย group shot อีกหนึ่งภาพนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขออนุญาตนะคะ เชิญทุกทุกท่านถ่ายภาพรวมนิดนึงนะคะ
ขออนุญาตนะครับทุกท่านยังอยู่ด้านบนเวทีนะครับแล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคุณจันยาทรีรุจาคมนะครับท่านเลขานุการสภาวัฒนธรรมอำเภอสูงเนินนะครับขึ้นร่วมถ่ายภาพด้านบนด้วยนะครับ แล้วก็นะครับเชิญท่านท่องเที่ยวนะครับและกีฬาจังหวัดนครราชสีมาด้วยนะครับท่านชนมลือวันธนพันธ์ด้วยนะครับเรียนเชิญด้วยครับ
เชิญท่านนะคะ
แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการทุกท่านเลยนะครับท่านผอ.เรียนเชิญได้เลยครับ
ร่วมแสดงความยินดีนะคะกับผู้ที่คว้ารางวัลจริงๆแล้วนะคะวันนี้เนี่ย เราได้เตรียมรางวัลมาให้สามรางวัลแต่ว่ามีผู้เข้าแข่งขัน
เพิ่มเติมขึ้นมาจากการคัดเลือกของเราเราก็เลยมอบเป็นรางวัลชมเชยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับพ่อครัวแม่ครัวพื้นบ้านของเรานะฮะเก่งมากๆเลยครับ
สี่ทีมใช่ค่ะ น่ารักมากๆใช่ ค่ะ
ทุกท่านเฮหน่อยได้ไหมครับหนึ่งภาพความประทับใจหนึ่งสองสามเฮ
เย้สำเร็จแล
ค้างไว้ครั้บ
ว <laughs> สวยมาก <laughs> มองกล้องหลักได้เลยนะคะ <laughs> ค่ะโอเคเรียบร้อยค่ะทุกท่านค่ะ
ขอบพระคุณมากครับขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้วยครับ
ขอบพระคุณนะคะท่านผู้บริหารทุกท่านด้วยนะคะ